สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเราน้องปะเปียและพี่คมสายเป็นประจำทุกเที่ยงคืนวันจันทร์กับรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่คมสันนันทจิต
สวัสดีครับน้องปะเปียการเวลาเสาเรือน
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งสถานที่ที่รวบรวมคนที่มีความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงเพื่อสร้างความรู้ฐานแก่คุณผู้ชมตลอด1ชั่วโมงเต็มค่ะ
และก็ต้องย้ำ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 กันตั้งแต่ต้นรายการเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมไปพบเห็นหรือว่ารู้จักกับคนเก่งกาจมากความสามารถเอาชนิดที่ดูปุ๊บเนี่ยต้องอึ้งต้องทึ่งต้องตื่นตะลึงแล้วครับแนะนำเข้ามาที่รายการของเราได้เลยครับที่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งแห่งนี้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
หรือจะเข้าไปให้ข้อมูลนะคะที่เว็บไซต์ www.facebook.com/krabitv7 ค่ะถ้าเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำก็รับไปเลยโบนัส love ๆมูลค่า
3,000 บาท
3,000 บาท
แนะนำกันเข้ามาเยอะๆนะครับผู้ชมครับนึกว่าช่วยๆรายการของเรานะครับเพื่อความหฤหรรษ์ในการรับชมรายการอย่างสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่าครับสาธุ
สาธุ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากแสดงความคิดเห็นนะคะหรือว่าพูดคุยกับเราหรืออยากจะเพิ่มเติมเนื้อหาอะไรนะคะส่ง SMS มาได้ที่เบอร์เดิมค่ะที่เบอร์ 4777111 ข้อความละ6 บาท
รับรองได้เลยครับปอเปียะครับคืนวันนี้นะ
ค่ะ
ช่องข้อความตรงนี้นะโอ้โหจะต้องเนืองแน่นแน่นอนครับเพราะทั้ง3เรื่องเนี่ยแม่มันครบทุกรสจริงๆครับ
ค่ะ
ทั้งอึ้งทั้งทึ่งแล้วก็ทั้งเสียวด้วยครับจะมีเรื่องอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันเลยจุ๊
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้กับที่สุดของลีลาควงคทาเย้ยฟ้าท้าความสามารถ พวกเขาคือพลพรรคดรัมเมเยอร์เอ็กซ์ตรีมแห่งโรงเรียนโยธินบูรณะที่จะมาวาดลวดลายสุดอลังการจนคุณจะต้องอึ้ง มาพบกับสุดยอดนักทำเค้กกับจินตนาการสุดล้ำเลิศและการดีไซน์แบบพอดีคำเขาคือมือหนึ่งแห่งการทำเค้กป๊อปคนแรกและคนเดียวของไทย
เป็นเค้กป๊อปค่ะ
และนี่คือที่สุดของความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงกับเจ้าของตำแหน่งสตันบิ๊กไบค์รายการใหญ่ของไทย3สมัยซ้อน
โอ้โห
โอ้ ย
แต่ก่อนที่จะพบกับความสามารถของมือหนึ่งทั้ง3เรื่องในคืนวันนี้นะครับช่วงนี้เรามีคลิปชวนอึ้งของมือหนึ่งจากโลกออนไลน์มานำเสนออีกแล้วครับคุณผู้ชม
คลิปในวันนี้นะคะเป็นลีลาการทำขนมหวานค่ะขนมหวานนี้นะคะจะอยู่คู่ทั้งงานวัดงานปาร์ตี้งานรื่นเริงต่างๆนั่นก็คือการทำขนมสายไหมลีลาค่ะ
ขนมสายไหมเนี่ยนะที่เราเคยเห็นเนี่ยนะตามงานวัดเนี่ยนะเขาจะทำเฉยๆใช่ไหมแต่ในคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้นะเดี๋ยวขอให้ดูลีลาเขาครับทำไปเต้นไปนะที่ผมชอบมากๆเนี่ยนะคืออารมณ์เขาอะตอนเขาทำนะเขาดูรื่นรมมากแบบโอ้เป็นผู้ชายเจ้าสำราญนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ อยากเห็นแล้ว
จะสำราญแค่ไหนนะไปดูกันเลยครับ
ไปค่ะ
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
นี่ดูนะเห็นไหมธรรมดาเราจะเห็นคนทำสายไหมก็ม้วนเฉยๆใช่ไหม
ใช
นี่ดูเขาแหมทำไปเต้นไปนะ
่
แล้วเนี่ยดูเนี่ยงงมากเลยนะเหมือนขนมสายไหมเนี่ยมันลอยขึ้นไปหามือเขาเนาะ
นั่นน่ะสิคะเขากำหนดทิศทางขนมสายไหมได้ยังไงอะเนาะ
นี่ไงมันเหมือนแบบพอเขาทำอะไรก็ตามนะมันเป็นสายยาวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเขาดูนี่ฮะดูเด็กๆนะฮะ
นี่
ขวัญใจเด็กครับโอ
<laughs> เด็กก็ไปแบบว่าหยิบกินกันใหญ่เลย
้ ใช่ นี่นะนี่ดูดิดูดิไหม
นี่ไงนี่ไงอุ้ย
เห็นไหม
ยาวมาก
เหมือนแบบคนไปทางไหนเนี่ยสายไหมก็ลอยตามเข้าไปเรื่อยๆนะนี่แล้วไม่แจกเด็กเห็นไหมโอ้โห
คือเขา entertain คนรอบข้างค่ะเด็กๆนี่ก็เป็นลูกหลานนี่แหละโอ้โหแล้วบรรดาแบบว่าเขาเรียกอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็ชอบไงเห็นลูกตัวเองมีความสุขใช่ไหม
นี่น่าจะเป็นขวัญใจชายหาดอะนะ
ใช่ใช่ใช่สุดยอด
นี่ดูดูฟึบฟึบโอ้โหลีลานะแม่
เจ๋งไหมล่ะ
เนี่ยเห็นอย่างนี้ที่ไรแล้วแปลกใจนะมันเหมือนลอยออกมานะโอ
แต่น่าแปลกนะคะว่าริมทะเลเนี่ยมันก็จะต้องมีลมที่แรงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะควบคุมทิศทางลมหรือว่าให้มันมาทางเขาได้ยังไงอันนี้ยากนะ
้ อันนี้แหละเรียกความเก๋าไง
อันนี้ยากสุด
เนี่ยความเก๋าไงนี่คือทำจนชำนาญไงดูยาวมากนะคุณผู้ชมดูดิฮะ
หุย เกือบ2 เมตรเกือบ2 เมตรถึงไหม
โอ้โห
ไปนู่นเลยจ้า
ยาวมากแล้วนั่นน่ะ มันติดมาโอ้ ปุ๊บตัดนี่กินฟรี
<laughs>
<laughs> ชอบจังหวะกินฟรีจริงๆชายหาดที่ไหนเนี่ยอยากไปเที่ยวนะครับโอ้
โอ้ ยสุดยอดอ่ะโอ้โหลีลานี่เร้าใจสุดๆเลยนะแล้วนี่บรรยากาศเนี่ยริมทะเลเป็นยังไงล่ะปาร์ตี้สุดๆเลยอ่ะ
มันดูลื่นลมนะถ้ามีเพลงเลเก้นะไอ้ นี่มันใช่เลยนะแล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นพ่อค้าสายไหมนะครับหรือเคยไปเห็นพ่อค้าสายไหมชาวไทยเนี่ยนะฮะที่มีลีลานะลื่นรมขนาดนี้นะรีบๆเลยนะฮะแนะนำตัวเข้ามาทางโมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่งของเราครับเรารอคุณอยู่ครับ
หรือถ้าคุณผู้ชมนะคะไปพบเห็นคลิปชวนอึ้งแบบนี้นะคะแนะนำให้เราได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านไหนนะคะแนะนำเข้ามาแต่ต้องเป็นคลิปที่ดูแล้วจะต้องอึ้ง
จะต้องอึ้ง
เอกลักษณ์ของทีมผมนะครับ คือการที่บอกว่า create พวก สิ่งต่างๆ เข้ามาใน Drum Major
กระบี่มือหนึ่ง